คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม ถ้าเลือกตั้งวันนี้ ไม่มีอะไรต้องแปลกใจครับ วานนี้นิด้าโพลเปิดเผยผลการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมือง รายไตรมาสครั้งที่ 2/2567 ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 14-18 มิถุนายน จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน 2,000 หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับคะแนนนิยมทางการเมือง เก็บข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ โดยกำหนดค่าความเชื่อมั่นร้อยละ 97.0 ผลออกมาตามนี้ครับ ถามถึงบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ พบว่าอันดับ 1 ร้อยละ 45.50 ระบุว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ พรรคก้าวไกล เพราะชื่นชอบอุดมการณ์ทางการเมือง มีความรู้และความสามารถรอบด้าน อันดับ 2 ร้อยละ 20.55 ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับ 3 ร้อยละ 12.85 ระบุว่าเป็นนายเศรษฐาทวีสิน พรรคเพื่อไทย เพราะมีความเป็นผู้นำ กล้าตัดสินใจ และมีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาของประเทศ อันดับ 4 ร้อยละ 6.85 ระบุว่าเป็นนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะมีภาพลักษณ์ที่ดี มีความน่าเชื่อถือ การทำงานมีความซื่อสัตย์สุจริต อันดับ 5 ร้อยละ 4.85 ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตร พรรคเพื่อไทย เพราะมีวิสัยทัศน์ มีความเป็นผู้นำ และมีความรู้ความเข้าใจปัญหาของประเทศ อันดับ 6 ร้อยละ 3.40 ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พรรคไทยสร้างไทย เพราะเป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ด้านการบริหารที่โดดเด่น และมีความน่าเชื่อถือ อันดับ 7 ร้อยละ 2.05 ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูล พรรคภูมิใจไทย เพราะมีประสบการณ์ทำงานด้านการบริหาร เข้าถึงประชาชน และชื่นชอบนโยบายที่ผ่านมา ร้อยละ 3.40 ระบุอื่นๆ ได้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรคพลังประชารัฐ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน พรรคประชาธิปัตย์ นายวราวุฒิศิลปอาชา พรรคชาติไทยพัฒนา นายชัยธวัฒน์ตุลาธน พรรคก้าวไกล นายชวนหลีกภัย พรรคประชาธิปัตย์ นายวันมูหะมัดนอร์มะทา พรรคประชาชาติ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง พรรคประชาชาติ นายเทวัญลิปตพัลลภ พรรคชาติพัฒนา นายวิโรจน์ลักขณาอดิศร พรรคก้าวไกล นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท พรรคเสรีรวมไทย และร้อยละ 0.55 ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ เมื่อถามถึงพรรคการเมืองที่ประชาชนจะสนับสนุนในวันนี้ พบว่าอันดับ 1 ร้อยละ 49.20 ระบุว่าเป็นพรรคก้าวไกล อันดับ 2 ร้อยละ 6.85 ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทย อันดับ 3 ร้อยละ 15.00 ระบุว่ายังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับ 4 ร้อยละ 7.55 ระบุว่าเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ อันดับ 5 ร้อยละ 3.75 ระบุว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ อันดับ 6 ร้อยละ 2.20 ระบุว่าเป็นพรรคภูมิใจไทย อันดับ 7 ร้อยละ 1.75 ระบุว่าเป็นพรรคพลังประชารัฐ อันดับ 8 ร้อยละ 1.55 ระบุว่าเป็นพรรคไทยสร้างไทย ร้อยละ 1.05 ระบุอื่นๆ ได้แก่พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคชาติพัฒนา พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคไทยภักดี และร้อยละ 1.10 ระบุว่าไม่ตอบ ไม่สนใจ เลือกตั้งคราวที่แล้ว นิด้าโพลแม่นเหมือนจับวาง เป็นไม่กี่โพลที่เผยผลสำรวจว่าพรรคก้าวไกลจะชนะการเลือกตั้งเป็นพรรคอันดับหนึ่ง ฉะนั้นผลสำรวจครั้งนี้อย่ามองข้ามเด็ดขาด ถ้าเลือกตั้งวันนี้พรรคก้าวไกลชนะแลนสไลด์เผลอๆเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ส่วนพิธาเป็นนายกล้านเปอร์เซ็นต์ สำหรับอุ๊งอิ๊งยังต้องฝึกงานไปอีกสักพัก ทำไมพรรคก้าวไกลถึงได้รับความนิยมมากกว่าพรรคอื่นที่เก่าแก่กว่า มีหลายมุมครับ ประเด็นแรกคนเบื่อนักการเมืองหน้าเก่าที่วนเวียนอยู่ไม่กี่ตระกูล และเล่นการเมืองแบบเก่าๆ มีการคอร์รัปชันสูง ประเด็นที่ 2 พรรคก้าวไกลมีความสดใหม่ กระแสที่ปรากฏในโซเชียลต่างจากพรรคการเมืองเก่าอย่างสิ้นเชิง มีนักการเมืองหน้าใหม่เยอะ โอปป้าพิธารูปหล่อ แถมโสด ดูฉลาด พูดจาฉะฉาน น่าเชื่อถือ ยังไม่มีปัญหาคอร์รัปชัน ประเด็นที่ 3 พรรคก้าวไกลยังไม่เคยเป็นรัฐบาล ไม่เคยทำหน้าที่บริหารประเทศ เข้าทำนองความดีไม่มี ความชั่วยังไม่ปรากฏ บวกกับการทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภา ดู smart ฉลาดไปทุกเรื่อง แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง และประเด็นที่ 4 การพูดเรื่องคนเท่ากัน ความเท่าเทียม ประชาธิปไตยเป็นของประชาชน เข้าถึงความรู้สึกของผู้คนในสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูง หลักๆ 4 ประเด็นนี้จะส่งให้พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้ง พิธาเป็นนายก หากมีการเลือกตั้งในวันนี้อย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น ทั้งหมดนี้กลบข้อเสียของพรรคก้าวไกลและพิธาไปจนหมดสิ้น คล้ายๆกับการเลือกตั้งปี 2544 คนเบื่อพรรคประชาธิปัตย์ที่บริหารประเทศหลังเหตุการณ์ต้มยำกุ้ง มีการรัดเข็มขัด เศรษฐกิจย่ำแย่ ประชาชนไม่พอใจ เพราะรู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อน ในฐานะรัฐบาลในวันนั้น หากไม่ทำประเทศจะชิบหายหนักเข้าไปอีก แต่ใครจะไปสนใจว่าข้อเท็จจริงคืออะไร ทักษิณชินวัตรในวันนั้นจึงเป็นความหวังใหม่ เพราะเป็นนักธุรกิจแสนล้านที่ประสบความสำเร็จ ดู smart ฉลาดไปทุกเรื่อง ประชาชนมองข้ามเรื่องการดูดสสจากพรรคอื่น ยกพรรคกลุ่ม ก๊วน วังการเมืองที่เคยสร้างปัญหามาก่อน ล้วนถูกมองข้ามไปทั้งสิ้น นี่คือวัฏจักรการเมืองไทย เก่าไปใหม่มา หลายครั้งตัดสินกันด้วยความเบื่อหน่าย หากตั้งโจทย์ใหม่ เลือกตั้งหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกล ใครจะได้เป็นนายก พิจารณาจากคดียุบพรรคอนาคตใหม่ หากพรรคก้าวไกลถูกยุบ พรรคใหม่ที่จะไปสวม ชื่อยังคงแข็งแกร่ง เผลอๆแข็งกว่าเดิม ส่วนนายกไม่ใช่พิธาลิ้มเจริญรัตน์และไม่ใช่ชัยธวัฒน์ตุลาธน เพราะจะโดนตัดสิทธิ์ไปพร้อมกัน ที่รับไม้ต่อคือแกนนำรุ่น 3 อาจเป็นสิริกัญญาตันสกุล วิโรจน์ลักขณาอดิศร รังสิมันต์โรม พริศวัชรศิลป์ แต่ขีดเส้นใต้ 10 เส้น การเลือกตั้งประเทศไทยมีปัจจัยเยอะแยะไปหมด ทุกคนรู้แล้วว่าพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งเพราะอะไร พรรคการเมืองคู่แข่งเขาก็รู้ครับ และเรียนรู้ว่าทำอย่างไรถึงจะชนะ หรือแพ้พรรคก้าวไกลให้น้อยที่สุด ครั้งหน้าสู้ไม่ได้ ครั้งหน้าโน้นก็ไม่แน่ การเมืองยุโรปถึงจุดเปลี่ยนหลังพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายขึ้นมาครองอำนาจอยู่พักใหญ่ เพราะนโยบายฝ่ายซ้ายทำให้ชาวยุโรปรู้สึกสูญเสียพื้นที่ของตัวเองไป กลับกันพรรคอนุรักษ์นิยมเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะเน้นนโยบายปกป้องชาวยุโรปเป็นหลัก สำรวจนโยบายพรรคก้าวไกล วันหนึ่งผลที่ออกมาจะไม่ต่างจากพรรคฝ่ายซ้ายยุโรปมากนัก นโยบายจะดีจะชั่วจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไป เมื่อก้าวไกลเป็นรัฐบาล ถึงวันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการดับ เพราะการพูดกับการลงมือทำนั้น แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก้าวไกลจะทำได้ไม่ถึง 10% ของที่พูด